สวัสดีครับ My80 Bike มาแล้วครับ พบกับ My80 Bike rEALViEW ทุกครั้งที่มีการส่งมอบความสุขกันนะครับ คลิปนี้นะครับเราจะมาส่งมอบความสุขกันนะครับ เป็นคลิปปฐมฤกษ์ของปี 2024 เลยนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ทุกความไว้วางใจนะครับ ที่ทำให้เราได้ เดินมาถึงปีที่ 11 แล้วนะครับ ปีที่ 11 ของ My80 Bike นะครับ วันนี้เราจะส่งมอบความสุขกันด้วยจักรยานพับคันเล็กๆน่ารักนะครับ สเปคคุ้มค่านะครับ มีการอัปเกรดแต่งเติมนิดหน่อยเพื่อความถูกใจมากขึ้นอีกโขเลยด้วยการลงทุนแค่นิดเดียวนะครับ และวันนี้สิ่งที่อยู่ข้างหน้าตรงนี้คือจักรยานพับ Fika Arabi นะครับ คันนี้เป็นอาราบี้สีดำด้านนะครับต้องขอขอบคุณพี่ชายนะครับที่ inbox มาคุยกันแล้วก็ ออเดอร์รถจากเรานะครับให้เราได้ดูแลทุกขั้นตอนนะครับรวมถึงการจัดส่งไปถึงมือพี่ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามากางกันเลยดีกว่าครับว่าเจ้า Fika Arabi คันนี้เราได้เสริมเขี้ยวเล็บอะไรให้เขาบ้างนะครับ แล้วแต่ละอย่างนะครับใส่ไป มีเอฟเฟกต์อะไรบ้างไปชมกันเลยดีกว่าครับผม กางเลยนะครับ ตอนเราส่งรถไปนะ มันจะอยู่ในกล่องแบบนี้เลยแล้วพอไปถึงคุณก็กางแล้วขี่ได้เลยนะครับ ซึ่งมันก็กางง่ายมากเลยครับ เพราะว่า Fika Arabi เป็นจักรยานพับที่ออกแบบมาได้ดีมากนะครับ คันเล็กน้ำหนักเบานะครับ อัปเกรดได้พอสมควรเลยในราคาที่ไม่รุนแรงนะครับ โดย standard ของ Fika Arabi เนี่ยราคาอยู่ที่ 9,990 บาทนะครับ โอเค เราก็กางแบบพร้อมขี่เรียบร้อยแล้วนะครับ เห็นไหมครับว่ามันกางง่ายมากแค่แป๊บเดียวก็สามารถเอาไปขี่ได้เลยนะครับ ทีนี้คันนี้เป็นไงมาไงนะครับ ถึงได้มาอยู่ในหน้าจอให้เพื่อคุณได้ชมกันนะครับ พี่ชายนี้เนี่ยก็ มีการได้คุยกันในทางข้อความของ Facebook นะครับในช่วงที่เรา หยุดนะครับหน้าร้านในช่วงปีใหม่ แล้วก็พี่เขาก็ออเดอร์ไว้ก่อนที่เราจะเปิดงานนะครับแล้วก็หาเวลาค่อยๆทยอยทำให้แล้วก็พอดีนะครับก็อะไหล่ก็มาส่งช่วงเปิดงานพอดีก็ทำจนเสร็จแล้วก็ถ่ายคลิปวันนี้เลยก่อนส่งมอบในฟ้าพรุ่งนี้นะครับ Fika Arabi เนี่ยเดิมจะเป็นจักรยานพับ 8 speed นะแล้วก็จานหน้าขนาด 53 ฟันเป็นใบเหล็กพร้อมใบบังโซ่แบบอลูมิเนียมนะครับ ชุดเบรกก็เป็นเบรกแบบ OEM ติดรถมานะครับคันนี้เนี่ยที่มีการอัพเพิ่มเติมเลยคือขยายขนาดจานหน้าเป็นขนาด 56 ฟัน นะครับพร้อมกับการทำระบบการโซ่ตกให้ด้วยนะครับ ส่วนระบบเบรกแน่นอนเราก็จะแนะนำเป็นของชิมาโน่นะครับซึ่งต้องเรียนแจ้งเลยในคลิปว่า ใครติดตาม My80 Bike จะรู้เลยว่าเราจะแนะนำเบรกเป็นชิมาโน่เสมอเสมอสำหรับคนที่ต้องการประสิทธิภาพของเบรกที่ดีขึ้นนะครับแล้วก็ความปลอดภัยที่สูงที่สุดเพราะชิมาโน่เนี่ยเป็นเบรกที่เรียกว่าปลอดภัยมากๆเลย เบรกสั่งได้มีความแม่นยำมั่นคงแล้วก็แน่นอนนะครับ เมื่อเราอัปเกรดจานหน้าแล้วสิ่งที่ควรจะต้องตามมาเลยก็คือเรื่องของโซ่นั่นเองนะครับเดิมเนี่ยรถFika เนี่ยจะให้โซ่แบบ basic มาเลยนะครับเราก็แนะนำให้ลูกค้าอัปเกรดโซ่เป็น KMC Z 8.3 สีเงินซึ่งมีระบบ Hyperglide นะครับ มีความทนทานและสีที่สวยงามมากเพราะเป็นสีเงินเงาเหมือนชุบโครเมียมนะครับตัวนี้นะครับก็จะช่วยลดเสียงในการเปลี่ยนเกียร์แต่ละเกียร์นะครับมีปลดเร็วและเป็นสีที่สวยงามพร้อมกับความทนทานที่เพิ่มขึ้นกว่าโซ่เดิมนะครับที่มาจากโรงงานนั่นเองนะครับ และด้วยความที่ใส่จานโตขึ้นถ้าโซ่เดิมมาใช้เนี่ยมันยาวไม่พอก็อัปเกรดโซ่ใหม่จะเป็นทางเลือกที่ ยอดเยี่ยมที่สุดนะครับดีกว่าเอาโซ่เดิมไปต่อนั่นเองนะครับผม แล้วก็ในส่วนที่เล็กน้อยและเราไม่เคยมองข้ามครับสำหรับลูกค้าที่เป็นรุ่นหลังๆเนี่ย เมื่อเราอัปเกรดชุดเบรกแล้วเนี่ยเราจะอัปเกรดสายเบรกสายเกียร์ด้วยนะก็เป็นปลอกสายเกียร์สายเบรกของชิมาโน่นะครับส่วนสายในก็จะเป็นชิมาโน่ด้วยนะครับในส่วนของตัวสายเบรกนั่นเองนะครับ ส่วนยางกับบันไดเนี่ย พี่เขาบอกว่าขอเดิมๆก่อนเพราะว่าเขาก็ใช้ออกกำลังกายทั่วไปไม่ได้ไปทำความเร็วอะไรเยอะมากแต่ที่ขยายจานโตๆเพราะว่า กลัวว่าขาจะซอยมากเกินไปเพราะตอนแรกดู20 นิ้วแต่กลัว20 นิ้วรถมันใหญ่ก็เลยอยากได้ที่ compact ลงมาก็เลยเลือกเป็น16 นิ้วนั่นเองนะครับแล้วก็ด้วยความที่อาราบี้เราช่วงสั้นนะ การทำตัวกันโซ่ตกเนี่ยจึงต้องบอกว่าเป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆเลยนะครับในความคิดของเราเพราะว่าการที่คุณขี่อยู่แล้วมีการโซ่หลุดออกมาระหว่างการขี่เนี่ยมันย่อมเป็นสิ่งที่ก่อให้เกิดอุบัติเหตุได้ฉะนั้นเพื่อความปลอดภัยของเราเราจึงควรจะทำตัวกันโซ่ตกเอาไว้ เพื่อเหตุฉุกเฉินที่เราไม่คาดคิดนั่นเองครับผม งั้นเดี๋ยวขออนุญาตจิบกล้องมาถ่ายให้ชมกันนะครับว่า Fika Arabi คันนี้นะครับ detail ต่างๆเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ จักรยานเนี่ยสำหรับการออกกำลังกายนะผมเรียนแจ้งในคลิปนี้เลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยรถรุ่นไหนที่มันขี่ได้สบายเราเหมาะสมกับการใช้งานของเราหรือว่าเหมาะสมกับสรีระของเราเนี่ย มันก็ใช้ออกกำลังกายได้หมดทุกคันนะครับอยู่ที่ว่ารถคันนั้นจะถูก จัดการ set up มาอย่างดีแค่ไหนเพราะรถที่ set up มาดีย่อมทำให้เราขี่ได้อย่างมีความมั่นใจและปลอดภัยนั่นเองครับผม มาดูกันเลยครับ เริ่มจาก cockpit นะครับคันนี้ cockpit จะเป็นแบบ standard ทั้งหมดนะครับมือเบรกก็จะเป็น ตัว Avid FR5 ที่เป็นโมเดล China นะครับ มือเกียร์ก็เป็น L2 A3 นะครับ standard ตรงนี้ไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรกระดิ่งใช้ของเดิมอ้วนๆนะครับ ตัวปลอกสายเบรกและสายเบรกเป็นของ Shimano นะครับแล้วก็ตัวปลอกสายเกียร์เป็น Shimano ด้วยนะครับเพื่อความ แม่นยำที่มากขึ้นนะครับเราเลยเลือกของ Shimano ซึ่งเป็นของมาตรฐานโลกมาใส่ให้ลูกค้าเลยนะครับ ระบบเบรกแน่นอนเราก็จะเลือกเป็นระบบเบรก Shimano V-Brake ของ Shimano รุ่น Alivio T4000 นะครับซึ่งเรานำตัวนี้มาช้านานแล้วนะครับแล้วก็เป็นเบรกยอดนิยมที่สุดในร้านของเราด้วยครับผม นอกจากนี้ตัว Shimano Alivio T4000 ยังเป็นโมเดลปัจจุบันล่าสุดที่ยังคงดำเนินการผลิตอยู่นะครับ แม้ว่าโลกจะขยับไปเป็นดิสเบรกแล้วก็ตามแต่ รถเล็กหลายๆคันก็ยังใช้ V เบรกอยู่และ Shimano ก็ยัง ให้ความใส่ใจกับเรื่องความปลอดภัยก็ยังผลิตเบรกตัว Shimano Alivio T4000 ออกมาจำหน่ายอยู่นะครับ ในระบบเบรกเราจะมีตัวทำกันรอยให้ลูกค้าทุกคันนะครับกับตัว ข้องอเบรกแบบที่ลอยเข้ามาข้างหลังตะเกียบนะครับ ยางเป็นยางเดิมๆอยู่นะครับCST นะครับรุ่น 27 นะครับขนาด 16x1.5 สีทำการเคลือบเป็นกึ่งเงานะครับเพื่อให้ดูแลได้ง่ายในกรณีที่เปื้อนคราบน้ำมันจะได้เช็ดได้ง่ายและไม่เห็นอะไรขัดลูกตานั่นเองครับผม บานพับเราก็ทำการ หล่อลื่นแล้วก็ปรับตั้งความตึงให้พอดีพอดีแล้วนะครับ หลักอานก็ยังเป็นแบบเดิมๆอยู่นะเบาะก็เป็นเบาะเจลเดิมๆของ ตัวฟิก้าเองนะครับซึ่งสกรีนว่า MWF Move นะครับ ขาจานก็เป็นขาจานเดิมนะครับก็คือขาจาน Move แล้วก็เราขยายจานหน้าเป็นจานขนาด 56 ฟันลาย BBS หรือว่าลาย Spider นะครับของไวรอน นะครับ ติดตั้งระบบกันโซ่ตกด้านในให้นะครับในกรณีที่มีการเปลี่ยนเกียร์เร็วๆหรืออยู่ท่าที่เร็วร้ายมันจะได้ไม่หลุดออกไปจนเกิดอุบัติเหตุนะครับ โซ่ก็จะเป็น KMC Z 8.3 สีโครเมียม เงางาม ดูดีมีราคาและคุณภาพดีทนทานรวมถึง ความเงียบที่เพิ่มขึ้นจากของ standard โรงงานครับ ในส่วนของ Arabi เองนะครับ เราจะมีส่วนที่เราต้องเพิ่มเติมให้กับรถทุกคันก็คือ น็อตยึดแม่เหล็กด้านในตัวนี้นะครับ standard จะเป็นน็อตหัวแฉกหรือหัวฟิลิปนะครับ ที่มีความยาวแค่ 5 มิล เราจะเปลี่ยนเป็นน็อตหัวจมนะครับ ใช้ความยาวอยู่ที่ 12 มิลลิเมตรเพื่อความแน่นหนาของตัวแม่เหล็กการมาหลุดหายนั่นเองครับ อย่างที่ผมเรียนแจ้งทุกๆท่านใน Facebook นะครับ ร้าน My80 Bike จะเป็นร้านที่ดูแลรถคุณทุกรายละเอียดนะครับ ฉะนั้นเรื่องพวกนี้เราจึงไม่สามารถปล่อยผ่านได้นะครับ จึงมีการอัปเกรดปรับเปลี่ยน part บางอย่างเพื่อความปลอดภัยที่มากขึ้น และจะมีสติ๊กเกอร์สวยๆแบบนี้ติดที่รถทุกคันเพื่อ ให้คุณทราบว่านี่คือรถจาก My80 Bike นะครับ การที่คุณมีสติ๊กเกอร์นั่นจะทำให้เรารู้เลยว่ามาจากเราแน่นอน นะครับ ยิ่งคนไหนเป็นคนที่ซื้อมือหนึ่งที่ร้านหรือมาซื้อรถยูจากร้านเราเนี่ย เราจะมีการดูแลหลังขายแบบพิเศษให้ก็คือ บริการ Full Detail Service ที่มีส่วนลด 50% นั่นเองครับผม ส่วนลดนี้ไม่จำกัดจำนวนครั้งนะครับ จะมีให้จนกว่า ร้านใหม่สุดท้ายจะเลิกกิจการนะครับ อันนี้แจ้งไว้เลยว่าเฮียบอกไว้อย่างนี้แหละครับ โอเค เดี๋ยวกลับไปหน้ากล้องเหมือนเดิมนะครับ ครับก็เรียบร้อยกันไปแล้วนะครับกับจักรยานพับ Fika Arabi ที่มีการอัปเกรดเพิ่มเขี้ยวเล็บให้มันขี่ได้สนุกขึ้นมันขึ้นและปลอดภัยมากขึ้นนะครับ ด้วยการแนะนำจากผมเองนะครับเฮียเป้ My80 Bike นะครับท่านใดสนใจรถจักรยานดีๆนะครับที่คุณจะใช้มาได้เต็มที่เต็มประสิทธิภาพก็ติดต่อมาที่ร้านได้นะครับในแคปชั่นของวิดีโอนี้จะมี ID Line และ Facebook Fanpage อยู่นะครับก็กดเข้ามาทักทายคุยกันได้นะครับการพูดคุยกันแนะนำให้มาทางสองทางนี้แหละนะครับการคอมเมนต์ใต้วิดีโอ YouTube อาจจะไม่สะดวกมากนักเพราะว่าทีมงานเราอาจจะไม่ได้ดูตลอดเวลานะครับแต่ว่าการ คุยกันทาง Line และ Facebook จะเป็นสิ่งที่ เพื่อนๆได้รับความสะดวกมากที่สุดนั่นเองนะครับโอเค ก็เดี๋ยววันนี้ผมขอตัวไปก่อนนะครับพบใหม่คลิปหน้ากับจักรยานไหนก็ รอติดตามกันครับในปี 2024 นะครับปีมังกรทองย่อมเป็นปีที่ดีของทุกคนแน่นอนครับผมไปแล้วครับสวัสดีสวีดัตบ๊ายบายปูนปูน